ภาษาไทยใช้ให้ถูก ในสมัยก่อนใครที่มีภูมิลำเนาอยู่ต่างจังหวัด หรือมีบ้านเรือนที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำลำคลอง คงจะคุ้นเคยกับการจับปลามาประกอบอาหาร วิธีการจับปลาก็มีทั้งตกเบ็ด ใช้สวิงช้อน ยกยอ หรือทอดแหเป็นต้น การจับปลาด้วยการใช้สวิง ยอ หรือแหนี้ มักจะได้ปลาตัวเล็กตัวน้อย พวกปลาซิวปลาสร้อยติดร่างแหมาด้วย เมื่อจับปลาเหล่านี้ได้ เขาก็มักจะจับโยนกลับลงไปในน้ำ เพราะเห็นว่าไม่ค่อยจะมีประโยชน์เท่าปลาตัวใหญ่ที่ตั้งใจจะจับ ดังนั้นคำว่าปลาซิวปลาสร้อย จึงกลายมาเป็นสำนวนใช้เปรียบเทียบหมายถึง ผู้ที่ไม่มีความสำคัญ ผู้ที่มีบทบาทน้อย หรือทำประโยชน์ให้ได้ไม่มากนัก จึงไม่เป็นที่ต้องการ เช่น ทุจริตในกระทรวงคราวนี้ จับได้แต่พวกปลาซิวปลาสร้อย พวกตัวใหญ่ๆ หลุดรอดไปได้หมด หรือ อย่าดูถูกปลาซิวปลาสร้อยอย่างเราเนอะถ้าไม่มีพวกเราเดี๋ยวจะรู้สึกเป็นต้นค่ะ